วิธีการปักเทียนไม่ให้เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง วันนี้ผมมีเคล็ดลับมาฝากท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ไปร่วมพิธีทำบุญในโอกาสต่างๆนะครับ จะเห็นการปักธูปปักเทียนเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า เบื้องหลังของการปักเทียนให้ตรงเนี่ย บางครั้งก็มีปัญหานะครับ สำหรับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรหรือว่ามัคคนายกในการปักธูปปักเทียนให้ตรง ไม่ให้เอียงซ้ายหรือเอียงขวา ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมสังเกต เวลาไปร่วมงานเนี่ยโดยเฉพาะท่านที่นั่งอยู่ข้างๆหรือว่ามุมเฉียงไปที่โต๊ะหมู่บูชาเนี่ย ถ้าท่านสังเกตเห็นเนี่ยบางครั้งธูปก็ดีเทียนก็ดีมันเอียงใช่ไหมครับ ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ ผมเอาประสบการณ์ผมและเทคนิคมาฝากท่านผู้ชมครับในการปักธูปและปักเทียนให้ตรง ถ้าหากว่าท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแค่ปักธูปปักเทียนให้ตรงเนี่ย มันจำเป็นด้วยหรือ มันสำคัญไหม ก็เรียนกับท่านผู้ชมตามตรงครับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครับท่านผู้ชมครับการปักธูปปักเทียนให้ตรงเวลาทำพิธี ท่านอื่นผมไม่รู้นะครับแต่ถ้าสำหรับเป็นผมนะครับท่านผู้ชมครับผมให้ความสนใจเรื่องนี้พอสมควร ก็คือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของการทำพิธี เพราะว่าการไปทำพิธีไม่ใช่มีหน้าที่เพียงแค่เรียนเชิญประธานจุดธูปเทียนบูชาพระไหว้พระ อาราธนาศีลอาราธนาธรรมก็จบนะครับสำหรับท่านอื่นผมไม่ทราบ แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ต้องให้ความสนใจรายละเอียดในการเตรียมเครื่องพิธี ให้พร้อมมูล และก็คือถูกต้องสวยงาม เพราะว่าการประกอบพิธีทำบุญต่างๆนั้นเป็นพิธีที่เป็นมงคล ถ้าเกิดว่าเราเตรียมพร้อมเตรียมดี การประกอบพิธีก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสวยงามและก็เป็นมงคล เสร็จพิธีแล้วเจ้าภาพพอใจ นั่นก็หมายความว่าความสำเร็จของงานนั้นเกิดขึ้นแล้ว หรือแม้แต่คำพูดของเจ้าภาพบอกว่าขอบคุณมากนะครับอาจารย์ ขอบคุณมากนะครับท่าน ขอบคุณนะครับที่ทำให้การประกอบพิธีทำบุญในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมบูรณ์เท่านี้ก็เป็นสุขแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรหรือว่ามัคคนายกอย่างผมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมครับว่า วิธีปักธูปปักเทียนที่โต๊ะหมู่บูชานะครับจะทำอย่างไรให้ตรง วันนี้ผมมีเคล็ดลับมาฝากอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เคล็ดลับข้อที่1ขออนุญาตวันนี้นำเชิงเทียนมาให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเนี่ยครับจะเป็นรูประมาณนี้ อันนี้เป็นรูเล็กนะครับผมไม่ได้นำเชิงเทียนที่มีรูใหญ่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดู วันนี้ก็แวะวัดมาแต่ก็ลืมยืมพระคุณเจ้ามา ก็เลยเอาที่ทำงานผมมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเป็นรูเล็กนิดหนึ่งนะครับ วิธีการ จะเห็นได้ว่าการปักเทียนนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ การปักเทียนเห็นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ การปักเทียนนี่สำคัญอย่างไร ถ้าเป็นทั่วไปนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราคุ้นกันเนี่ย ซึ่งหลายท่านนั้นจะแก้ปัญหาโดยการทำไงครับเวลาปักเทียนเนี่ยถ้าสมมุติว่าอันนี้มันเล็กก็ดีไปแต่ถ้าว่ารูเชิงเทียนกว้างเนี่ย ซึ่งหลายท่านใช้วิธีการใช้ลนนะครับท่านผู้ชมครับไฟแช็กลนก้นเลยครับแล้วก็เสียบลงไปเนี่ย ไฟแช็กลนก้นเลยครับเนี่ยลนก้นเทียนแล้วก็เสียบลงไป ถ้าเป็นรูเล็กๆแบบนี้ยังพอได้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้ารูกว้างกว่านี้มีปัญหาแน่นอน ปัญหาตรงไหนครับปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าสายตาของคนเราไม่เท่ากันครับท่านผู้ชมครับบางคนคิดว่าตรงที่ไหนได้พอติดลงไปเอียงซ้ายครับพอติดลงไปเอียงขวาครับท่านผู้ชมครับถ้าในกรณีไฟลนเนี่ยมันจะบังคับไม่ได้ใช่ไหมครับก็คือจะปรับไม่ได้ว่าจะทำอย่างไรให้มันตรงเพราะว่าถ้าปรับซ้ายก้นเทียนหลุดทันทีใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้ผมก็เลยนำเทคนิคที่ผมรู้เอามาแชร์ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันครับว่าวิธีปักเทียน ที่ถูกต้องเหมาะสมและก็สามารถปรับเทียนซ้ายขวาได้เนี่ย มาดูกันครับมีอะไรบ้างวิธีที่หนึ่งนี่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็เห็นนะครับ ดินน้ำมันครับ ดินน้ำมันก็ท่านผู้ชมราคาไม่แพงไปซื้อเอาร้านคลังเครื่องเขียนนั่นแหละ คิดว่า ตรงหลายๆที่ก็มีอยู่แล้วเนี่ยครับทำเป็นก้อนยาวๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม สวมเทียนลงไปแล้วก็เอาดินน้ำมันครอบไว้ <coughs> ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ารูเชิงเทียนนี่ใหญ่ เราก็ใส่ไปเยอะๆหน่อยตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าเทียนจะหลุดเลยนะครับท่านผู้ชมสามารถดัดซ้ายดัดขวาได้เลยนะครับนี่เทคนิคที่หนึ่งดินน้ำมันครับท่านผู้ชม นี่ ก็จะได้อย่างนี้ เห็นไหมครับนี่ครับ แน่นละ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะครับนี่ ถ้าเกิดว่าปักไปแล้วไม่ตรงเราสามารถดัดได้ครับท่านผู้ชมซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็บีบเทียนขอโทษดินน้ำมันนี้ให้แน่น แค่นี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับเทียนเราก็จะตรงแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อย ถ้าว่าท่านผู้ชมบอกว่า ไม่มีดินน้ำมัน ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหน หรือว่าลืมหาไม่ได้วิธีแก้ไขที่สองครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เทียนครับท่านผู้ชมครับต้องเป็นเทียนสีผึ้งด้วยนะครับเพราะเทียนสีผึ้งนี้จะอ่อนนิ่มใช่ไหมครับ เราก็ ใช้เหมือนกับดินน้ำมันครับท่านผู้ชม เอาเทียนมาใส่ แล้วก็เอาดินเอาขอโทษเอา ขี้ผึ้งเนี่ยครับใส่เข้าไปด้านข้างแล้วก็บีบ เล็กน้อย เพราะว่าเทียนขี้ผึ้งนี้จะนิ่มและก็จะติดกับเชิงเทียนได้ดีด้วยนะครับ นะครับท่านผู้ชมนี่ บีบเข้าไปครับท่านผู้ชมแค่นี้ก็ได้แล้วครับเนี่ย อุ้ยเอาตกละ <laughs> ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่แค่นี้ก็ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมครับ แต่ว่าข้อ มันมีข้อเสียนิดนึงก็คือว่าถ้าเป็นเทียนขี้ผึ้งถึงแม้ว่าจะเป็นขี้ผึ้งเหนียวก็จริงนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยครับท่านผู้ชมก็เห็นไหมครับเทียนขี้ผึ้ง ที่ผมเอามาบีบใส่เนี่ย ถ้าเป็นเทียนขี้ผึ้งเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ เวลาหน้าหนาวเนี่ยมักจะแข็งตัวนะครับอาจจะติดยากบ้างเล็กน้อยยกเว้นหน้าหนาวนะครับโอ้ขอโทษยกเว้นหน้าร้อนนะครับท่านผู้ชมติดง่ายแต่ก็ไม่ถือว่ายากพอติดได้นะครับท่านผู้ชมถ้ามีเศษเทียนขี้ผึ้งก็เอาเศษเทียนขี้ผึ้งมาใส่รอบๆนี่แหละครับนี่วิธีที่2นะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนวิธีที่3ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่า ดินน้ำมันก็บ่มี <laughs> เศษ ขี้ผึ้งก็บ่มีอีนอ เนี่ยจะได้ดีครับท่านผู้ชม นี่เลยครับผมเทคนิคที่3กระดาษทิชชู่ครับท่านผู้ชม วิธีใช้ทำไงครับสมมติว่าถ้า รูมันกว้างไม่เยอะใช่ไหมครับแล้วก็เทียนก็เล่มเล็กอยู่แล้ว วิธีอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเอากระดาษทิชชู่เนี่ย มาพับสักประมาณนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นชัดไหมครับ นี่แล้วก็เอาตัวเทียนนะครับท่านผู้ชมครับมาพัน นี่ ท่านผู้ชมเห็นชัดไหมครับนี่ครับ ใส่ไปประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็พันเข้าไปครับ อย่าพันอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อย่าพันให้ปลายเทียนเนี่ยเสมอกับกระดาษทิชชู่อย่างนี้ขอโทษอย่างนี้อย่างนี้จะได้เห็นชัด อย่าพันอย่างนี้นะครับเพราะว่าเวลาใส่เนี่ยดันเข้าไปเนี่ยกระดาษทิชชู่จะเลื่อนมาอย่างนี้ครับเนี่ยมันจะเลื่อนมาอยู่อย่างนี้ทำให้กระดาษเลื่อนมาอยู่อย่างนี้ทำให้กระดาษทิชชู่ไม่เข้าและก็หลวมเหมือนเดิมวิธีการคือนี่ครับ เอาขนาดนี้ครับท่านผู้ชมแล้วก็พันเข้าไป พัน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 สมมติว่าเราพอละคิดว่าพอละแล้วก็ ดึงออก ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ได้ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมครับ แล้วก็พับปลาย พับตรงปลายเนี่ยครับไป พับไปอย่างนี้เนี่ย แล้วก็เอาตัวนี้ครับมาสวมที่เชิงเทียน แล้วก็เอามือดันเข้าไปครับท่านผู้ชมครับ แค่นี้ แค่นี้ก็แน่นแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ขอโทษเดี๋ยวผมวางก่อน นี่ครับ นี่อย่างนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ดันทิชชู่ลงไป ดันกระดาษทิชชู่ลงไปครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็จะได้ วิธีการใส่เทียนที่แน่นละเดี๋ยวขออนุญาตวางกับโต๊ะก่อนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับแค่นี้ก็แน่นละและตัวนี้เราสามารถดัดซ้ายดัดขวาได้นะครับ พอเอาวางกับพื้นแล้ว เห็นว่ามันเอียงซ้ายแล้วก็ดัดไปทางซ้ายเห็นว่าเอียงมาทางขวาแล้วก็ดัดมาอย่างนี้ครับดัดไปดัดมาได้ นะครับนี่คือเทคนิคและวิธีการในการใส่เทียนนะครับท่านผู้ชมครับ อย่าใช้วิธีการไฟลนถ้าใช้วิธีไฟลนเนี่ยขอให้เป็นวิธีสุดท้ายครับท่านผู้ชมในกรณีที่เราดินน้ำมันไม่มีเศษเทียนขี้ผึ้งไม่มีกระดาษทิชชู่ไม่มีวันเราไปเตรียมพิธีเราก็ใช้ไฟลนแต่ว่าข้อควรระวังก็คือ เอาวางลงกับพื้น และกะดีๆครับท่านผู้ชม พอลนเสร็จต้องใส่เข้าไปนี้ต้องได้ที่เลยนะครับเอียงดีๆครับท่านผู้ชมเล็งดีๆเลยอย่างนี้เข้าไปนะครับก็จะทำให้เทียนเราเนี่ยตรงไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับนี่คือเทคนิคและวิธีการ ในการ ปักเทียนให้ตรงนะครับ และมีอีกวิธีหนึ่งครับท่านผู้ชมครับถ้าสมมติว่า เทียนเนี่ยครับมันไม่สมดุลกับ เชิงเทียนเลยเพราะว่าเชิงเทียนรูเล็กนิดเดียวแต่ว่าเทียนนี่ใหญ่ครับ เทียนนี่ใหญ่ ถ้าหากว่าท่านใช้วิธีลนเทียนใส่เข้าไปนะครับท่านผู้ชมว่าใช้วิธี ลนไฟและเอาไปปักเนี่ยโอกาสที่เทียนเนี่ยจะเอียงซ้ายเอียงขวามี และ อีกอันหนึ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นก็คือเทียนไม่แน่นอาจจะตกได้เวลาประธานไปจุดนะครับสมมุติว่าประธานเอาเทียนชนวน ไปจุดใช่ไหมครับอาจจะไปถูกปลายเทียนร่วงเลยครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า มันแค่ยองไว้เฉยนะครับ ถ้าในกรณีนี้ผมแนะนำให้ท่านใช้ตัวนี้เลยครับเครื่องมือนี้แหละครับท่านผู้ชมนี่ครับ <laughs> มีดครับ มีดเอาไว้ทำอะไร <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ลองกะดูนะครับว่า รูเชิงเทียนแล้วเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ เราก็ใช้นี่แหละครับท่านผู้ชม เหลาเข้าไปครับนี่ กะให้ดีแล้วก็เหลาเข้าไปครับ
ชมได้ดู
ขออนุญาตเหลาให้นะครับเหลาเข้าไปเล็กน้อยเหลาเข้าไป
แบบนี้ท่านผู้
ให้มันรอบนะครับให้มันรอบให้รอบรอบพอรอบเสร็จเรียบร้อย ท่านก็เอามาสวมเห็นไหมครับสวมได้ใช่ไหมครับแล้วก็กดเล็กน้อย แค่นี้ก็ได้วิธีการ ปักเทียนให้ตรงและแน่นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือเคล็ดลับในการปักธูปและปักเทียนนำมาฝากกับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยาก ดูคลิปอะไรอยากให้ผมแนะนำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมที่อยู่เป็นเพื่อนกันและก็ชมช่องรุ่งสารดีวันนี้ครับวันนี้ นำเคล็ดลับในการปักเทียนมาฝากกับท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ